วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าด้วย วันปรินิพพานของพระเจ้าด้วย วันประสูติด้วยวันตรัสรู้เนี่ยสำคัญมากธรรมะกระจายสอนโลกอยู่ที่จากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ สอนโลกมาเป็นเวลา สองพันห้าร้อย กว่าปี ถึง ห้าพัน ปีก็หมดนิสัยวาสนาของสัตว์จะหมดไปหมดไปกิเลสจะเหยียบย่ำทำลายเข้าไป คำว่าพุทโธธัมโมสังโฆจะไม่มีในใจของสัตว์ มีตั้งแต่กิเลสกับฟืนกับไฟเผาไว้ในหัวใจ เกิดในสมัยนั้นละใครเกิดในสมัยนั้นละเป็นความทุกข์ร้อนมากที่สุดเลย ทุก เวลาที่ไม่มีศาสนา ระหว่างพุทธันดร พุทธันดรคือระหว่างพุทธเจ้าที่อุบัติอุบัติระหว่างกลางเนี่ยทุกข์ร้อนมากสัตว์เรื่องบาปเป็นบุญคุณโทษไม่ได้แต่สร้างแต่บาปแต่กรรม มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาไว้กัน นี่พวกเราเกิดมาพอดีพอดีกับศาสนากึ่งกลางของพระพุทธเจ้าพอดีเลย สองพันห้าร้อย เราได้ปฏิบัติคำสอนของพระพุทธเจ้าทำสดๆร้อนๆทุกเวลาเวลาใครทำบาปได้บาปทำบุญได้บุญตลอดไป จะเรียกอาการลิโกไม่มีการสถานที่เวลาเวลาคือการทำบาปและทำบุญ ทำเมื่อไรเป็นบาปทำเมื่อไรเป็นบุญเท่าไรแหละ ให้พยายามคัดเลือกบาปออกจากหัวใจ สร้างจากความดีงามเกิดที่ใดจะมีแต่สิ่งที่สมหวังสมหวังพบในชาติใดพบสิ่งใดที่ใดก็ตามจะมีแต่สิ่งสมหวังสมหวังไม่ทำความกระทบกระเทือนแก่จิตใจสำหรับผู้ได้พบได้เห็น นี่คือผู้สร้างความดีถ้าผู้สร้างตั้งแต่ความชั่วนี่ไปที่ไหนเจอตั้งแต่ความเสนียดจันไรเป็นฟืนเป็นไฟกระทบกระเทือนกันตลอดนี่คือคนสร้างความชั่วไปที่ไหนเจอตั้งแต่ ภัย กระทบกระเทือนตลอดเวลากับตัวเองให้พากันสร้างความดีงาม ไปที่ไหนจะสงบร่มเย็นนะ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรบ้างแล้วนะเป็นวันวันพูดในวิสาขบูชาเป็นวันที่พระเจ้าตรัสรู้ ทำนำธรรมมาสั่งสอนโลกให้เราท่านใดรู้จักบุญจักบาปบ้าง ก็คือนี่แหละวันตรัสรู้คือวันนี้แหละ และให้พากันไปพึ่งปฏิบัติวันนี้ควรจะบำเพ็ญศีลธรรมเข้าสู่ใจให้มากยิ่งกว่างานอื่นใด เพราะงานอื่นเราทำมาตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งหลับ ไม่ทราบว่าได้มากน้อยเพียงไร บางทีนอนไม่หลับก็มีไปหารายได้มีตั้งแต่รายจบ เผาหัวใจ เลยนอนไม่หลับก็มีเยอะนะไปหาความสุขตั้งแต่ตื่นนอนฟาดกลับมาถือมือเกยหน้าผากมีตั้งแต่ความทุกข์เผาหัวใจมีเยอะนะ ปัญหาไม่เจอ หาความสุขให้ได้สุขเซ่หาภาวนาละสุข บังคับลงไปจิตใจมันจะรีดจะรีดขนาดไหน เอาลงไม่ไม่เหนือทำไปได้ทำไปน้ำดับไฟ แสดงเปลกุศล น้ำสาดลงไปเลยเปลวไฟดับดับเย็น นั่นแหละให้พากันจำเอาหากเราเกิดในท่ามกลางพุทธศาสนาแต่ชีวิตจะฟืนจะไฟคือกิเลสพาเผาไว้ตลอดเวลาไม่สมควรอย่างยิ่งกับชาวพุทธเรา ขอให้มีพุทโธธัมโมสังโฆเฉพาะวันนี้ให้บำเพ็ญธรรมเข้าสู่ใจใครอยู่ที่ไหนให้ทำความสงบใจพุทโธอย่าปล่อยว่างสติติดแนบกับพุทโธพุทโธนะ พากันจำเอาตายเป็นจะไม่ ได้พึ่งอะไรเลยนะ บาปก็ก็เป็นมหาภัยเลยบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตาย เวลาจะเป็นจะตายไปจริงๆแล้วบุญกุศลจะเข้าดูปุ๊บเลยช่วยทันทีไปได้ บาปถ้าใครสร้างบาปมากเวลาจะตายมันกดลงลงนรกอเวจีไปเลยทีเดียว ให้พากันระมัดระวังตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วจึงมาระวังไม่ได้นะ ให้ระวังตั้งแต่บัดนี้ลดละสิ่งใดไม่ดีให้ลดออกละออก สิ่งใดที่ดีให้สะสมขึ้นมาให้ดีงามสิ่งทั้งหลายเนี่ยอยู่ด้วยกันจะเกิดมากับสิ่งเหล่านี้ อยู่ก็อยู่กับสิ่งนี้ตายก็ตายจากสิ่งเหล่านี้ไปไม่มีอะไรติดตัวนะ บาปกับบุญนั้นติดปีศาจใครสร้างบาปไว้บาปก็ติดตัวไปเป็นภัยไปที่ไหนเป็นมหาภัยติดตัวไปตลอดผู้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นมหาคุณติดใจไปตลอดจนถึงมรรคผลนิพพานนี่คือสร้างมหาคุณเข้าแก่ใจพระเจ้าว่าละวันนี้พ้นได้เพียงเท่านี้ละเหนื่อยมากแล้วเอาไม่ต้องเอวังเพราะไม่ตั้งนะโมพอ